Icon Framework เราทำระบบให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ ปัจจุบันนี้เรามีลูกค้าที่ใช้ระบบงานของทาง Icon เนี่ยมากกว่า 90 บริษัท ซึ่ง 70% ของลูกค้าของเราเนี่ยครับ เป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ ปัจจุบันนี้เรามี service ต่างๆ ที่ให้บริการกับทางลูกค้าเนี่ยหลากหลายมากที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Icon REM on Cloud นะครับ เป็นระบบบริหารงานขายที่ทำงานอยู่บนคลาวด์นะครับ ระบบบริหารงานก่อสร้างนะครับ ระบบบัญชีนะครับ ระบบบริหารพื้นที่เช่านะครับ ระบบ Property Management บริหารงานนิติบุคคล หรือว่าเป็นระบบเกี่ยวกับ agent นะครับ เป็นเรื่องของ agent resale นะครับ เป็นระบบขายบ้านมือสองอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทาง Icon ได้ provide ให้กับทางลูกค้านะครับ เพราะว่าทาง Icon เนี่ยเรามอง 3 เรื่องนะครับ อันแรกอ่ะคือเรื่องของการ protect นะครับ Icon REM เนี่ยเราทำงานอยู่บน Azure Cloud นะครับ ซึ่งเราได้วางระบบเรื่องของ Security เอาไว้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Firewall นะครับ เรื่องของ Web Application Firewall หรือว่าเป็นเรื่องของ Architecture ต่างๆ โดยเราได้รับ Service ในการแนะนำมาจาก Microsoft นะครับ อันที่2เนี่ย คือเรื่องของการ detect นะครับ Icon เนี่ยมีการ ทำเรื่องของการ detection ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การทำ VA scan นะครับ หรือการให้ System Engineer ของเราเนี่ยมา มอนิเตอร์ตัวระบบนะครับ เพื่อให้ระบบเนี่ยเกิดความเสถียรแล้วก็พร้อมใช้ให้กับทางลูกค้านะครับ อันที่3เนี่ยก็คือเรื่องของการ Recovery นะครับ เราต้องมั่นใจว่า ถ้ากรณีระบบนะครับเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ เราต้องสามารถ recover ขึ้นมาได้ 100% นะครับ ข้อมูลของลูกค้าจะต้องปลอดภัยนะครับ แล้วก็อยู่บนระบบของทาง Icon นะครับ ในส่วนอีกอันนึงนะครับ ปัจจุบันนี้ Icon มีการเชื่อมต่อระบบกับทางธนาคาร เพราะฉะนั้นเรื่องของ Security เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทางธนาคารเนี่ย ต้องมาตรวจสอบเป็นลำดับแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีการทำ Pen Test การตรวจสอบช่องโหว่ของตัวระบบนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อเข้าไปที่ธนาคาร
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยธุรกิจของ CP Land เนี่ยเริ่มจากการทำธุรกิจอาคารสำนักงานเช่านะครับโดยเฉพาะ สำนักงานเช่าที่เป็น CP Tower อยู่ในกรุงเทพนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ขยับขยายไปทำธุรกิจในภูมิภาคต่างๆที่ครอบคลุมกับ ในประเทศไทยนะครับทั้ง4ภูมิภาคมากยิ่งขึ้นและที่เป็นธุรกิจหลักณปัจจุบันของ CP Land ก็คือกลุ่มธุรกิจบ้านและคอนโดแล้วก็กลุ่มธุรกิจโรงแรมนะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ ทำรายได้แล้วก็ทำให้ CP Land เป็นที่รู้จักในตลาดอสังหาริมทรัพย์จนถึงปัจจุบันนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจใช้ระบบ Icon Framework เนี่ยปัญหาที่เราเจอนะครับก็คือในเรื่องการทำงานบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ on server เป็นหลัก เพราะว่า บอกตรงๆว่าในเรื่องของระบบ IT ของบริษัท CP Land ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบทันสมัยมาก เหตุผลที่บริษัท CP Land จำกัดมหาชนนะครับเลือกใช้ระบบ Icon REM on Cloud ก็เพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีต ก็คือในเรื่องของ เดิมทีเราใช้ on infrastructure นะครับ on server ซึ่งระบบนี้ทำให้เราทำงานได้ค่อนข้างล่าช้านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเอกสาร หรือว่า ในเรื่องของการตอบโจทย์การให้บริการของลูกค้า แต่เมื่อได้เริ่มมาใช้ Icon REM on Cloud แล้วเนี่ยทำให้งานเราเนี่ยได้ รวดเร็วมากยิ่งขึ้น การสามารถคีย์จองออกสัญญาเราสามารถทำได้เพียงภายในวันเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ process ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยื่นสินเชื่อให้กับธนาคาร หรือว่าการรองรับการตรวจห้อง ตรวจบ้านลูกค้าเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้ทุกหน่วยงานเนี่ย รู้และวางแผนการทำงานได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ Icon REM on Cloud เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของ Security Data ที่สามารถที่จะรักษาความปลอดภัยทางด้านข้อมูลให้กับบริษัท แล้วก็ลูกค้าของเราได้เป็นอย่างดี
สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้นะครับ ทาง Microsoft เข้ามาร่วมดีไซน์แล้วก็ Architect กับทาง Icon Framework เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าองค์กร ว่ามาตรฐานที่เราใช้นะครับได้ตามมาตรฐานที่ลูกค้าชั้นนำส่วนใหญ่เนี่ยใช้งานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Data Protection ในเรื่องของ Security หรือแม้กระทั่ง Performance ของตัวแอปพลิเคชันเองนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจในการใช้งานตัว Icon RM on Cloud ครับ